สวัสดีครับ เรายังอยู่ในเรื่องของ กราฟ เชิงระนาบนะครับ แล้วก็ หัวข้อเกี่ยวกับกราฟเชิงระนาบที่สำคัญก็คือสูตรของออยเลอร์นะครับ ซึ่งเราได้ กล่าวถึงแล้วรวมทั้งผลของมัน แต่ว่ายังมีผลของมันอีกเยอะเลยนะครับ เรามาดูสูตรของออยเลอร์เพื่อเป็นการทบทวนก่อนก็คือว่าถ้า G นะครับเป็นกราฟ หลายเชิงที่เป็นกราฟบนระนาบแสดงว่าตัวนี้นะครับ อนุญาตให้มี loop หรือมีเส้นเชื่อมซ้อนได้นะครับ แต่ว่าจะต้องมี คุณสมบัติเชื่อมโยงด้วย นะครับ ความสัมพันธ์ของจำนวนจุดยอดจำนวนเส้นเชื่อมและหน้าใน G นะครับ ก็คือ v ลบ e บวก f เท่ากับ สอง นะครับสำหรับ กราฟบนระนาบที่เชื่อมโยงไม่ว่าจะเป็นกราฟหลายเชิงหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ไม่เชื่อมโยงเราก็จะใช้สูตร v ลบ e บวก f เท่ากับ k บวกหนึ่งเมื่อ G เป็นกราฟหลายหลายเชิงบนระนาบนะครับที่มี component อยู่ k ส่วน นะครับ เนื่องจากเรา มักจะศึกษาใน simple graph นะครับ กราฟเชิงเดี่ยวที่ไม่มีเส้นเชื่อมซ้อนนะครับ ไม่มี loop นะครับ ตัวนี้เราตอนนี้เราก็จะกลับมาที่ กราฟเชิงเดี่ยวนะครับ แม้ว่า สูตรออยเลอร์จะใช้กับกราฟหลายเชิงได้ก็ตามนะครับ ตัวตัวนี้ไม่ไม่ได้บอกทุกที่ที่ไม่ได้บอกว่าเป็นกราฟหลายเชิงให้เราคิดว่าเป็นกราฟเชิงเดี่ยวนะครับ เราจะเริ่มจากกราฟบนระนาบที่เชื่อมโยงและมีจุดยอด สาม จุดขึ้นไปนะครับ จะมี สอง อี สอง คูณจำนวนเส้นเชื่อมมากกว่า สาม เท่าของจำนวน หน้านะครับ ตัวนี้การพิสูจน์บอกว่านับจำนวนผลรวมของเส้นเชื่อมทุกหน้ารวมกันนะครับ เนื่องจากแต่ละหน้ามีเส้นเชื่อมอย่างน้อย สาม เส้น แต่ละเส้นถูกนับ สอง ครั้ง จึงได้ว่า สอง อี มากกว่าเท่ากับ สาม เอฟ เดี๋ยวนี้เราลองดูตัวอย่างกัน สมมุติเป็น กราฟของเราเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเรานับเส้นเชื่อมในแต่แต่ละหน้าอ่าเส้นเชื่อมที่กั้นในแต่แต่ละหน้า นะครับ หน้านี้นะครับนับได้หนึ่ง สอง สาม หน้านี้นะครับ นับได้ หนึ่ง สอง สาม หน้าถัดไปนับได้ หนึ่ง สอง สาม ทีนี้หน้าไม่มีขอบเขตก็ต้องนับด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนื่องจากว่านะครับตัว ตัวนี้สังเกตว่ามันมีคำว่าจุดยอดสามจุดขึ้นไปนะครับดังนั้นก็ หน้าแต่แต่ละหน้านะครับมันจะมี เส้นเชื่อมที่กั้นกั้นมันอย่างน้อยสามเส้นนะครับตัวนี้นับได้สาม ตัวนี้หน้านี้นับได้สามหน้านี้นับได้สามหน้านี้นับได้ ห้านะครับ ตัวนี้ก็คือจำนวน จำนวนของ ผลรวมของเส้นเชื่อมของทุกหน้า มันก็เลยจะมากกว่าเท่ากับ สาม เอฟ เพราะว่าแต่ละ F ให้ค่าอย่างน้อยสาม แต่พอไปดูเส้นเชื่อมนะครับเส้นเชื่อมแต่ละเส้นเชื่อมนี่มันจะ มันจะถูกนับในหน้าสองหน้านะครับ ถูกนับในหน้าสอง สองหน้าดังนั้น ผลรวมนี้จะนับ สอง อี พอดีนะครับแต่ว่าเมื่อกี้บอก บอกว่าการนับโดยดูจาก แต่ละหน้ามันจะมากกว่าเท่ากับ สาม เอฟ ก็จะได้ อสมการนี้นะครับ ซึ่งจริงๆในนี้นะครับก็สมมุติว่าถ้าเป็น กราฟรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะถูกนับ ผลรวมนะครับผลรวมของเส้น เส้นเชื่อมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ คือวนกลับมาที่เดิมด้วย นะครับก็จะได้ว่าแต่ละหน้านะครับถึงแม้แม้ว่าจะมีเส้นอ่าจะมีไม่ได้ล้อมรอบนะครับหน้าภายนอกนี่อาจจะไม่ได้ล้อม ล้อมรอบด้วยไซเคิลนะครับมันก็จะถูกนับอย่างน้อยสามเช่นกัน ต่อไปนะครับตัวนี้เราจะนำ เชื่อมโยงกับกราฟอ่า กับสูตรของออยเลอร์นะครับบอกว่ากราฟเชิงระนาบที่เชื่อมโยงและมีจุดยอดสามจุดขึ้นไปจะมี จำนวนเส้นเชื่อมน้อยกว่าหรือเท่ากับสามเท่าของจำนวน จุดยอดลบด้วยหกนะครับ ตัวนี้ เราจากสูตรของออยเลอร์นะครับเราก็ ย้ายข้างเล็กน้อยจะได้ f เท่ากับสองลบ v บวก e นะครับแต่เนื่องจากว่า สอง อี มากกว่าเท่ากับ สาม เอฟ จาก บทตั้งเมื่อกี้นะครับแล้วก็ f เท่ากับ ตัวนี้แทนค่ามานะครับ ก็คือสามเท่าของสองลบ v บวก e ก็ กระจายเข้าไปได้หกลบ สาม v บวก สาม อี นะครับก็ตัวนี้ก็ สอง อี มากกว่าเท่ากับ หกลบ สาม v บวก สาม อี นะครับก็ย้ายข้างไปจะได้ e น้อยกว่าเท่ากับ สาม v ลบหก ซึ่งเป็นสูตรที่มีความสำคัญนะครับ เราลองมาดูว่าสำคัญอย่างไรนะครับ ตัวนี้จงแสดงว่า เค ห้า ไม่ใช่กราฟเชิงระนาบ เราจะพิสูจน์สองวิธีนะครับ ซึ่งมีข้อดีข้อเสียต่างต่างกัน ตัวนี้ผมขอเป็นกระดาษเปล่านะครับ สมมุติว่า เค ห้า เป็นกราฟเชิงเชิงระนาบนะครับ จริงๆก็การจัดเรียงของจุดยอดมันอาจจะบิดเบี้ยวในลักษณะนี้นะครับ แต่แต่ว่าเราสามารถที่จะนำนะครับ เราสามารถที่จะดึงจุดจุดยอดต่างๆ ให้เรียงเรียงสวยๆได้อย่างตัวนี้นะครับ เราก็ดึงไปนะครับ เราก็สมมุติว่านะครับ เนื่องจากว่า เค ห้า นี่ทุกเส้นเส้นเชื่อมจะต้องอ่าทุกคู่จะต้องมีเส้นเชื่อมจุดยอดทุกคู่มีเส้นเชื่อมนะครับ แล้วก็ให้หน้าภายนอกมันก็จะมี ซี ห้า ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เส้นเส้นเชื่อมนี้นะครับ เส้นเชื่อมที่เชื่อมอ่าตัวนี้อาจไม่เป็นหน้าภายนอกก็ก็ได้ แต่ว่า ห้า จุดนี้นะครับ มันมันก็จะมีไซเคิลในลักษณะนี้ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ มันอาจจะมีเส้นเชื่อมอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกก็ได้นะครับ สมมติว่ามันอยู่ข้างในนะครับ เป็นกรณีแรกที่เราพิจารณา อยู่ข้างใน ถัดไปจุดนี้กับจุดนี้นะครับ เขียนอ่ามันไม่สามารถที่จะมีเส้นเส้นเชื่อมข้างใน ซี ห้า ตัวแรกได้นะครับ ก็จะไปอยู่ข้างนอก คราวนี้มาดูจุดนี้กับจุดนี้ต่อนะครับ จุดจุดนี้ออกออกข้างนอกไม่ได้นะครับ เส้นเชื่อมมันจะตัดกัน ตอนนี้เราต้องการที่จะวาดเป็นกราฟบนระนาบนะครับ ก็จะต้องอยู่ข้างในนะครับ พอมามาถึงจุดนี้กับจุดนี้นะครับ ก็ต้องเส้นเชื่อมก็จะต้องออกไปข้างนอก ซี ห้า คราวนี้เส้นเชื่อมสุดท้ายนะครับ ไปอยู่ข้างในก็ไม่ได้นะครับ ออกข้างนอกนะครับ ออกข้างนอกก็จะตัดกับเส้นเส้นเชื่อมนี้นะครับ ดังนั้นเราสามารถพิสูจน์โดยความขัดแย้งว่า เค ห้า ไม่สามารถที่จะวาดเป็นกราฟบนระนาบได้ ซึ่งการพิสูจน์ตรงนี้นะครับ ก็มีข้อดีในแง่ที่ว่าเราไม่ต้องใช้ความรู้อะไรมากนะครับ เราก็สามารถอธิบายได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าการเขียนนะครับ มันก็อาจจะเขียนยาวนิดหนึ่งนะครับ แต่ คราวนี้นะครับ ถ้าเรามีความรู้มาก่อนนะครับ ความรู้เกี่ยวกับ จำนวนเส้นเชื่อม บน กราฟระนาบว่ามันมีมันจะมีไม่เยอะเกินไปเมื่อเทียบกับจำนวนจุดยอดก็คือมีไม่เกิน สาม วี ลบหกนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็สอดคล้องกับสามัญสำนึกว่า ในการที่จะเป็นกราฟเชิงเชิงระนาบจำนวนเส้นเชื่อม มันไม่ควรที่จะเยอะเกินไป เพราะว่าถ้ามันเยอะเกินเกินไป มันก็จะเลี่ยงในการตัดกันไม่ได้นะครับ ตัวนี้เรามี e น้อยกว่าเท่ากับ สาม วี ลบหก คราวนี้เราก็มาดูว่าใน เค สิบ นะครับ v หรือจำนวนจุดยอดเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ เราก็รู้ว่าเท่ากับ ห้า จำนวนเส้นเชื่อมเท่ากับ สิบ นะครับ ถ้ามันเป็นกราฟเชิงระนาบ e มันจะน้อยกว่าเท่ากับ สาม วี ลบหก แต่ปรากฏว่าเราแทนค่าเข้าไปนะครับ ตัวนี้ได้ออกมาเป็น สิบ อีกด้านหนึ่ง สาม คูณ ห้า ลบหก เท่ากับ เก้า ซึ่ง สิบ ไม่น้อยกว่าเท่ากับ เก้า ก็เลยเกิดข้อขัดแย้งนะครับ เค ห้า ก็ไม่ใช่กราฟเชิงระนาบ ตัวนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์ที่ สั้น แต่ว่าจะต้องอาศัยความรู้ที่ เราทราบมาก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นตัวที่มีการใช้งานเยอะนะครับ ก็คือ กราฟเชิงระนาบ G ที่เชื่อมโยงนะครับ จะมี minimum degree น้อยกว่าเท่ากับ ห้า นะครับ ตัวนี้สำหรับกราฟเชิงเดี่ยวนะครับ สมมุติว่า พิสูจน์โดยข้อขัดแย้งว่า minimum degree นะครับ มัน มันไม่น้อยกว่าเท่ากับ ห้า แต่เนื่องจากเป็นจำนวนเต็มมันก็จะต้องมากกว่าเท่ากับ หก นะครับ ทฤษฎีบทของการจับมือนะครับ ทฤษฎีบทของการจับมือก็คือผลรวมของดีกรี เท่ากับ สอง เท่าของจำนวนเส้นเชื่อมนะครับ ทีนี้ ผลรวมของดีกรีนะครับ ผลรวมของ ดีกรีด้านซ้าย ผมขอสลับด้านเพื่อ ให้มันเชื่อมโยงกับข้อความที่จะต้องการ ทีนี้แต่ละจุดนะครับ แต่ละจุด มันให้ค่าเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ minimum degree มากกว่าเท่ากับ หก มันให้ค่าอย่างน้อยนะครับ มันให้ค่าอย่างน้อยจุดละ หก นะครับ มี v จุดก็จะได้ว่า สอง อี มากกว่าเท่ากับ หก วี นะครับ ก็จะได้ e มากกว่าเท่ากับ สาม วี นะครับ แต่ว่าตัวนี้ขัดแย้งกับว่า e นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ สาม วี ลบหก ตัวนี้จริงๆนะครับ ตัวนี้ นิดนึงบทแทรกนี้นะครับ ใช้สำหรับกรณีที่ มีสามจุดขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้ามันมี ต่ำกว่าสามจุดนะครับ มันก็จะเป็นกรณีง่าย เพราะว่า ถ้ามีสองจุด อ่าแต่ถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ถ้ามีสองจุดนะครับ ตัวนี้จะ อ่า ถ้ามีสองจุดตัวนี้จะไม่ไม่เป็นจริงใช่ใช่ไหมครับ e น้อยกว่าเท่ากับ สาม วี ลบหกอ่าตัวนี้จะไม่ไม่เป็นจริงนะครับ แต่ว่า เราได้บอกบอกว่าบทแทรกนี้เป็นจริงในกรณีที่ G มีจุดยอดไม่เกินสองจุด เพราะว่าตัวนี้นะครับเราใช้กับกราฟเชิงเดี่ยวอยู่ถ้าจุดยอดไม่เกินสองจุด minimum อ่า maximum degree อย่างมากแค่หนึ่งนะครับ minimum degree ก็อย่างมากแค่หนึ่งด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ จะได้ได้ว่าตัวนี้นะครับก็ใช้ บทแทรก หกจุดหนึ่งจุดเก้า สำหรับกรณีที่มีจุดยอด ตั้งแต่สามจุดขึ้นไปนะครับ ก็เกิดข้อขัดแย้งเช่นเดียวเดียวกัน คราวนี้นะครับสังเกตว่า สังเกตว่าในการพิสูจน์ตัวนี้นะครับ เราเนื่องจากว่าเราใช้ สาม เอฟ เพราะว่ามันมี กรณีที่ มันมี ซี สาม สิ่งที่ล้อมรอบหน้าเป็น ซี สาม เกิดขึ้นได้นะครับ แต่ถ้า มันไม่มีวงวงสั้นๆนะครับ เช่นไม่มี ซี สาม นะครับ ค่าขอบเขตต่างๆตั้งแต่ หกจุดหนึ่งจุดแปด นะครับ จนกระทั่งถึง หกจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ มันก็สามารถที่จะ ปรับค่าให้ดีขึ้นได้นะครับ ลองไปพิสูจน์เองนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้ากราฟบนบนระนาบที่เชื่อมโยงมีจุดสามจุดขึ้นไป และไม่มี ซี สาม เป็นกราฟกราฟย่อย ตอนนี้ก็คือน่าจะถูกล้อมรอบ ด้วยนะครับ ได้ก็จะต้องเป็น ซี สี่ ขึ้นไปนะครับ หรือนะครับถ้าเป็นหน้าภายนอกนะครับ แต่หน้าหน้าภายนอกนี่พิสูจน์ได้ ได้ง่ายเพียงเพียงแต่ว่าการล้อมรอบนี่มัน มันต้องการนับมันต้อง พิ พิจารณานะครับ วน การนับ จำนวนผลรวมเส้นเชื่อมนะครับ มันต้องนับแบบวนวนด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ สอง อี มากกว่าเท่ากับ สี่ เอฟ นะครับ ก็ก็จะได้ตัวนี้ออกออกมา แล้วก็พิสูจน์คล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าใช้อสมการนี้แทนจะได้ว่ากราฟบนระนาบที่เชื่อมโยงมีจุดยอด สาม จุดขึ้นไป และไม่มี ซี สาม เป็นกราฟย่อย จะได้ว่า e น้อยกว่าเท่ากับ สอง วี ลบ สี่ นะครับ ถัดไปนะครับ กราฟ สอง ส่วนที่เป็นกราฟบนระนาบที่เชื่อมโยงและมีจุดยอดอย่างน้อย สาม จุดจะมี e น้อยกว่าเท่ากับ สอง วี ลบ สี่ ก็เพราะเพราะว่าถ้าเป็นกราฟสอง สองส่วน มันไม่มีวงที่มีจำนวนจุดยอดเป็นจำนวนคี่นะครับ ก็จะไม่มี ซี สาม ก็จะเข้ากับกอไก่นะครับ และในทำนองเดียวกับสอง อ่า หกจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็ ใช่ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ไหม ใช่นะครับ ตัวนี้ก็สามารถพิสูจน์ได้ได้ว่ากราฟเชิงระนาบ G ที่เชื่อมโยงและไม่มี ซี สาม เป็นกราฟย่อยนะครับ มี minimum degree น้อยกว่าเท่ากับ สาม นะครับ พพิสูจน์ได้คล้ายๆกัน สิ่งที่เราได้นะครับ ก็เช่นการพิสูจน์ว่า เค สามสาม นะครับ ไม่ใช่กราฟเชิงระนาบ นะครับ การพิสูจน์ก็มี สอง อย่างน้อย สอง วิธีนะครับ เราแสดง วิธีที่อ่าสองวิธี นะครับ สมมุติว่ามี x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง นะครับ เราสามารถดึงจุดต่างๆนะครับ มาเรียงกันในลักษณะ นี้ได้ แต่ว่าอ่าชื่อของของจุดนะครับ เราก็ตั้งให้มันเป็น x หนึ่ง y หนึ่ง x สอง y สอง x สาม y สาม ไปนะครับ x หนึ่ง x สอง x สาม อยู่ใน partite set เดียวกัน y หนึ่ง y สอง y สาม อยู่ใน partite set เดียวกันนะครับ ตัวนี้เราก็มันก็ xi yj มีเส้นเส้นเชื่อมนะครับ ก็ เราสามารถพิเราอาจจะเริ่มจาก x หนึ่ง ไป y สอง ไว้อยู่ข้างในนะครับ ถ้าอยู่อยู่ข้างนอกนะครับ เราก็สามารถที่จะไล่ไปได้ เหมือนเหมือนกันนะครับ เราจะพิสูจน์แค่ กรณีเดียวก็ก็พอนะครับ เพราะว่าอีกกรกรณีจะคล้ายๆกัน คราวนี้นะครับ เส้นเชื่อม y หนึ่ง กับ x สาม นะครับ y หนึ่ง กับ x สาม อยู่ข้างในไม่ได้ก็ต้องไปอยู่ข้างนอก ถัดไปนะครับ x สาม y หนึ่ง นะครับ x สาม y หนึ่ง x สาม y หนึ่ง อยู่ข้างในไม่ได้นะครับ ก็จะต้องไปอยู่ข้างนอก อ่า ตัวนี้มี มีละขอ ขออภัยนะครับ คราวนี้นะครับ x สอง y สาม นะครับ x สอง y y สาม สังเกตว่าตัวนี้ข้างในก็ไม่ได้ จะตัด จะตัดเส้นนี้นะครับ ออกข้างนอกก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยทำให้เกิดข้อขัดแย้งว่าเราไม่สามารถสร้าง เค สามสาม เป็นกราฟบน บนระนาบได้ คราวนี้เรามาใช้ทฤษฎีบท อ่า บท บทตั้งที่เรา เราได้นะครับ ตัวนี้ เค สามสาม มีจำนวนจุดยอด หก แต่จำนวนเส้นเชื่อมเท่ากับ เก้า นะครับ มันจะขัดแย้งกับบทแทรก หกจุดหนึ่งจุดหนึ่งสาม ว่ากราฟเชื่อม เชื่อมโยงบนระนาบนะครับ ที่เป็นกราฟสองส่วน e น้อยกว่าเท่ากับ สอง วี ลบสี่ นะครับ แทนค่าไปตัวนี้เป็น เก้า แต่ตัวนี้นะครับ แทนค่าไปได้ แปด ก็เลยเกิดข้อขัดแย้ง สังเกตว่า อ่า ตัวนี้ก็ได้ว่า เค สามสาม จึงไม่ใช่กราฟเชิงระนาบนะครับ ตัวนี้ต้องบอกกล่าวก่อนว่าเงื่อนไขว่า e น้อยกว่า สาม วี ลบหก หรือในกรณีที่ไม่มี ซี สี่ นะครับ e น้อยกว่าเท่ากับ สอง วี ลบสี่ ตัวนี้เป็นเงื่อนไขจำเป็นของการเป็นกราฟเชิง เชิงระนาบนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกราฟเชิงระนาบและจำเป็นที่คุณสมบัตินี้จะเป็นจริงนะครับ หรือถ้าเป็นกราฟเชิง เชิงระนาบที่ไม่มี สี่ สี่ สาม เงื่อนไขนี้จำเป็นที่จะต้องเป็นจริง แต่ไม่ใช่เงื่อนไขเพียงพอนะครับ เพราะว่าตัวนี้สอดคล้องกับตัวนี้ได้ก็จริง แต่ว่าไม่เพียงพอที่จะทำให้เป็นกราฟเชิงระนาบ เช่นนะครับ ตัวอย่างเช่นกราฟ เค สามสาม นะครับ ตัวนี้สอดคล้องกับ e น้อยกว่าเท่ากับ สาม วี ลบ ลบหก เพราะว่า e ก็คือ เก้า นะครับ สาม วี ก็คือ สามคูณหก ลบหก เท่ากับด้านนี้นะครับ เป็น สิบสอง มากกว่าเท่ากับ เก้า จริงนะครับ สอดคล้องกับเงื่อนไขนี้ แต่ว่ามันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เป็นกราฟเชิงระนาบ เพราะว่าเราพิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่กราฟเชิง เชิงระนาบนะครับ ตัวนี้ก็เพื่อที่จะเน้นว่าเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้นะครับ มันเป็นเพียงแค่เงื่อนไขจำเป็นนะครับ การที่มีเส้นเชื่อมน้อยนะครับ บางทีนะครับ อาอยู่ในขอบเขตของค่าคุณสมบัติที่เป็นเงื่อนไขจำเป็น อาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้เป็นกราฟเชิงระนาบได้นะครับ ก็สำหรับ เรื่องของ สูตรของออยเลอร์นะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่สำคัญใช้แม้แต่กับ การเรียนระดับสูง การทำวิจัยระดับสูงนะครับ สำหรับบทนี้นะครับก็ ก็จะมีเท่านี้นะครับ สำหรับในคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาเรียนหัวข้ออื่นที่เกี่ยวกับกราฟ เชิงระนาบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ